ถ้ายังไม่เข้าจะพอแล้วนะฮะถ้า มันเริ่มเงียบแล้วอ่ะ ดูมีตัวต่อไหมเอ่ย เอามีตัวต่อนะ โอเค สวยฮะดอกนี้ โอ้โหเราเต็มหน้า สุดยอด โอเค จะฟรีจะเข้าหรือเปล่าเอ่ย โอ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะวันนี้เจอกับผมอีกเช่นเคยนะเฮียเหลาเขย่าโต๊ะนะวันนี้เรามากับเกม Rise of Apollo นะ กับทุน200 บาทนะท่านผู้ชม ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะเอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมเริ่มจากเบ็ด5 บาทเลยนะ หมดคือหมดนะท่านผู้ชม <laughs> จะเข้าหรือเปล่าเอ่ย โอ้โหเหยียบจัด ไปแล้วฮะทุนเราเริ่ม ถดถอยฮะท่านผู้ชม ไอ้ โอ้ยดอกแรกมาแล้ว ต่อหรือเปล่าเอ่ยเอาดอกนี้สวย แล้วยังไงต่อ ต่อแล้วฮะท่านผู้ชม10ต่อ สวยฮะ มีอะไรต่ออีก โอเคมีต่ออีกไหมเอ่ยเอา มีต่อนะฮะ ฮัลโหลดอกนี้เต็มหน้านี่หว่า โอ้โห157สวยงามครับท่านผู้ชม กำไรดอกแรกเรามาแล้วฮะ super mega ไปต่อ แต่เน็ตช้าจัดเลยนะฮะ <laughs> เป็นหวัดนิดๆ <laughs> อ้าวมา ไปต่อ มีต่อหรือเปล่า เอาต่อนะฮะท่านผู้ชม สวยดอกนี้10 บาท เอา ยังต่อนะฮะแล้วดอกนี้เป็นยังไง ตัวแพงมาหรือเปล่าเอ่ย โอ้ย190เอายังมีเคต่อนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหไหลดีจัดนะ เล็กๆน้อยๆนะไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าเข้าพอได้กำไรบ้างนะ ลองสเต็ปจุดผมหน่อยแล้วกันเอาเรื่อง ต่อหรือเปล่าเอ้ยเอามีต่อนะ อะไรยังไง อ๋อเน็ต <laughs> เอาอีดอกนี้ เรายังไงต่อ สวย ไหลยาว สวย ต่ออีกไหมเอ่ย ยังต่อ เอาแล้วยังไงเอามาอีก ไหลดีจัด โอ้โหดอกนี้ เต็มหน้า โอ้ เหนื่อยกระเด็ดนะท่านผู้ชมอืดจัดเลย โอ้ย แต่มาก็ยังไม่เข้าฟรีเลยนะแต่ก็ถือว่าไหลนอกดีจัดนะท่านผู้ชมก็ยังดีนะฮะ อ่ะ เออ ต่อหรือเปล่าเอ้ยเบบี้ อ่ะเงียบแล้วนะท่านผู้ชม อ่ะถ้ายังไม่เข้าจะพอแล้วนะฮะถ้า มันเริ่มเงียบแล้วอ่ะ ดูมีตัวต่อไหมเอ่ย เอามีตัวต่อนะ โอเค สวยฮะดอกนี้ โอ้โหเราเต็มหน้า สุดยอด โอเค จะฟรีจะเข้าหรือเปล่าเอ่ย โอ้ย ฟรีเข้าหรือเปล่า โอ้ยไม่เข้านะ มันเป็นวายนี่เองนะโอเคถือว่าเมื่อกี้แบบเจอดอกหนักๆนะท่านผู้ชม คุ้มเลยนะ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมได้กำไรเต็มที่แล้วนะ <laughs> วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.